วันเวลาผ่านไปนะครับบทบาทของคนก็มักจะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับนางเอกแถวหน้าหลายๆท่านนะครับผันตัวเองมาเป็นผู้จัดมือทองเขาต้องสอบอะไรบ้างและทำอะไรยากมากแค่ไหนลองติดตามชมในสกู๊ปนี้ครับ
ดาราหลายคนมองว่าการเปลี่ยนฐานะจากนักแสดงมาเป็นผู้จัดถือเป็นการยกระดับความสามารถของตัวเองอีกทางหนึ่งค่ะและเป็นการหาลู่ทางเพิ่มให้กับตัวเองอีกด้วยและมีนักแสดงจำนวนไม่น้อยที่เริ่มผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละคร คนแรกที่ตอนนี้ละครกำลังฮอตสุดๆค่ะแอนทองประสมถึงเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่3ของผู้จัดแอนทองแล้วแต่ขอโทษนะคะเรื่องที่ผ่านมาทั้งสองเรื่องก็ดังระเบิดระเบ้อทำเอาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงยกระดับกลายเป็นผู้จัดมือทองทันที โดยเรื่องแรกจากละครรีเมคปัญญาชนก้นครัวที่จับเอาหมากและคิมมาประกบคู่กันครั้งแรกเกิดกระแสทำให้คู่นี้กลายเป็นคู่จิ้นมาจนถึงทุกวันนี้และเพื่อเป็นการการันตีความสามารถอีกยิ่งยิ่งขึ้นไปผู้จัดแอนทองก็จัดละครรีเมคอย่างสามีตีตราละครดราม่าสุดเข้มข้นมารีเมคใหม่ซึ่งละครเรื่องนี้ถูกพูดถึงอย่างมากตั้งแต่วันแรกที่ละครออกอากาศให้ได้ชมกันค่ะที่ชนิดที่ว่ามียอดจำนวนคนติดแฮชแท็กใน Twitter สูงเป็นอันดับ 5 ของโลกเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอละครเรื่องนี้ยังทำให้จุ๋ยวรัทยาที่มารับบทสายน้ำผึ้งเหมือนได้แจ้งเกิดอีกครั้งและล่าสุดกับละครที่ใครหลายคนรอคอยทั้งในเรื่องของการกลับมาคู่กันอีกครั้งระหว่างคู่จิ้นหมากและคิมที่ไม่ต้องจิ้นให้เหนื่อยอีกต่อไปและการโคจรมาสร้างสีสันกันครบทีมทั้งอ้นศรีพันธ์เอกกี้เอกชัยตั๊กบริบูรณ์กุ๊บกิ๊บรวมถึงการลงทุนเล่นเองของผู้จัดแอนทองอีกด้วยค่ะเรียกว่าวันไหนละครถึงตอนจบมีหวังถนนโล่งแน่ค่ะคุณขา